ทดลองใช้ครับนี่คือผลงานเพลงใหม่ล่าสุดจากซุปตาของเมืองไทยอย่างพี่เบิร์ด ธงไชยนะครับที่งานนี้ได้นางเอกอย่างสาวอั้มพัชราภามาเป็นนางเอก MV ให้ครับและเพียงแค่ปล่อย MV ออกมาได้ 1 วันเท่านั้นนะครับก็ฟาดยอดวิวใน YouTube ไปเกินกว่า 500,000 ครั้ง โดยพี่เบิร์ดก็เผยความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับอั้มบอกว่าพี่เบิร์ดมีความสุขมากๆเลยล่ะครับพอได้รู้ว่าได้เล่นเองแล้วก็ได้เล่นกับน้องอั้มมันยิ่งมีความสุขมากๆเลยอั้มนี่คือนางเอกที่พี่เบิร์ดอยากได้มาร่วมงานเล่น MV ให้สักวันหนึ่งรอมานานวันนี้ได้มาเล่น MV เพลงนี้แล้ว ทดลองใช้เป็นเจ้าสาวที่สวยมาก หวานมาก น่ารักมาก ภาษาของเพลงก็ดี ภาษาของมิวสิกวิดีโอก็ดี นางเอกของพี่เบิร์ดก็สวยมากเลยครับ ฝาก MV ของพวกเรา2คนด้วยนะครับ นานเหลือเกินกว่าจะได้มาเจอกัน อันนี้เจอกันแล้วก็คิดว่าไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอน ในเรื่องราวความรักของตัวละครทั้ง2คนครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ